วันนี้ก็จะมารีวิวครีมและแป้งที่น่าใช้มากๆ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย สำหรับตัวแรกนะคะก็จะเป็นเซรั่มลดสิวของมิซูมินะคะ สำหรับใช้ทาทั่วใบหน้าเช้าและเย็นนะคะ ช่วยให้รอยแดงรอยดำจากสิวดูจางลงใน 7 วัน คุมมันลดการระคายเคือง ลดการเกิดสิวใหม่ด้วยนะคะ เนื้อของเซรั่มจะเป็นใสๆ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีน้ำมัน ไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์ และไม่มีสีด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาซองละแค่ 49 บาทเท่านั้น ลองหาใช้กันนะคะ สำหรับตัวที่ 2 นะคะ จะเป็นเซรั่มทากันแดดของมิซูมินะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อเซรั่มบางเบา ไม่เหนียวเหนอะหนะ ไม่ทิ้งคราบขาว และเขาจะช่วยสร้างฟิล์มล่องหนเคลือบผิว ช่วยป้องกันผิวจากแสงแดดและมลภาวะ พร้อมบำรุงให้ผิวเราดูกระจ่างใสเรียบเนียนมากขึ้นใน 14 วัน ด้วยสารสกัดจากซากุระ แถมยังอ่อนโยนมากๆด้วย และยังมี SPF 50 บวก PA บวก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  อีกด้วยนะคะ น่าใช้มากๆเลย อย่าลืมไปหามาใช้กันนะคะ สำหรับตัวที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นแป้งทาหน้าของสสินะคะ กระป๋องสีเขียวเป็นสูตรคุมมันสารสกัดจากใบบัวบก ช่วยป้องกันการเกิดสิวอย่างมีประสิทธิภาพ ดูดซับความมันส่วนเกินบนใบหน้า อันเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิว เนื้อแป้งจะมีความละเอียดเนียนนุ่ม ออกไปทางสีเขียว แต่ไม่เขียวมากนะคะ แค่เล็กน้อย ปราศจากแอลกอฮอล์ น้ำมัน และพาราเบนนะคะ ราคาแค่ 39 บาทเท่านั้น ราคาน่ารักมาก อย่าลืมไปหามาใช้กันนะคะ สำหรับตัวที่ 4 นะคะ จะเป็นโลชั่นวิตามินนัมจูนะคะ นัมจูจะเป็นหัวเชื้อโลชั่นเกาหลี ครีมวิตามินผิวขาวเข้มข้น อัดแน่นกว่าโลชั่นทั่วไปถึง 3 เท่าเลยนะคะ สารสกัดนำเข้าจากประเทศเกาหลีเลยนะคะ นัมจูนะคะจะช่วยปรับสภาพผิวกาย ให้ขาวสม่ำเสมอ ผิวเรียบเนียนดูเป็นธรรมชาตินะคะ ลดรอยแตกลาย ทาง่ายซึมไว ไม่ติดขน แก้ปัญหาหัวเข่าข้อศอกและรักแร้ดำด้วยนะคะ เนื้อโลชั่นจะหอมมากๆ ติดทนนานมากเลยค่ะ ทาเฉพาะบริเวณก็ได้นะคะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ดูขาวดูออร่าอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ และสำหรับวันนี้การรีวิวขอจบแค่เพียงแค่นี้นะคะ ชื่นชอบตัวไหนอย่าลืมไปหามาใช้กันนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย